ข้อสอบเรื่องนี้ให้ระวังว่าข้อสอบมันจะยาวมาก ส่วนใหญ่นั้นนี่คือตัดข้อที่สั้นมาแล้ว ข้อสอบมันจะยาวมาก เพราะฉะนั้นให้จับประเด็นให้ดี อย่างแรกคือดูคำถามก่อน ถ้าเขาถามตัวแปรค่ะ ตัวแปรต้น ตัวแปรตาม เราต้องรู้นิยามสองตัวนี้ก่อนว่า ตัวแปรต้นคืออะไร ตัวแปรต้นคือตัวที่เราต้อง คือถ้าตามนิยามเขาบอกว่าสิ่งที่เราต้องการศึกษาอะไรเงี้ย ก็คือจริงๆคือเป็นสิ่งที่เราอยากรู้และกำหนดได้ค่ะ กำหนดให้ต่างกันด้วย ก็คืออยากรู้และกำหนดให้ต่างกัน อ่า อยากรู้ แล้วก็เราจะเป็นคนกำหนด กำหนดยังไงเอ่ย กำหนดให้ต่างกันค่ะ นี่คือตัวแปรต้น อ่า นี่คือตัวแปรต้นนะ อยากรู้และกำหนดให้ต่างกัน ส่วนตัวแปรตามเป็นไงเอ่ย ตัวแปรตามคิดง่ายๆเลย มันจะเกิดขึ้นเมื่อทดลองแล้วเท่านั้น หมายความว่าก่อนการทดลองเนี่ย เราจะไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง ตัวแปรตามคือเกิดเมื่อทดลอง มันคือเกิดเมื่อทดลอง แต่ไม่ใช่ผลการทดลองนะ หมายถึงว่าจริงๆมันก็คือมันก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างการทดลองนั่นแหละ นั่นคือ เมื่อทดลองแล้วเราจะเห็นสิ่งนี้ เราจะเห็นสิ่งนี้ นั่นคือตัวแปรต้นตัวแปรตาม ถ้าเขาถามอันเนี้ย ถ้าเขาถามอันเนี้ย เราก็ดูจากคำถามเลย ตัวแปรต้นก็คืออยากรู้สิ่งที่เราอยากรู้และกำหนดให้ต่างกัน สังเกตจากคำถามเลยว่าว่า ทำไมตัวไหนคือตัวแปรตามก็คิดง่ายๆว่าไอ้ตัวเนี้ยเรารู้เลยไหมตั้งแต่แรกความสามารถในการละลายของสาร เรารู้ไหมหรือเราต้องทดลองคิดแค่นี้เลยเรารู้เลยไหมหรือเราต้องทดลองค่ะไอ้ไฮไลท์สีเหลืองข้างหน้าเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเมื่อเราทดลองค่ะ มันจะเกิดขึ้นเมื่อเราทดลองเพราะฉะนั้น เราจะรู้เมื่อเราทดลองเพราะนี่แหละบอกได้เลยว่ามันคือตัวแปรตาม มันคือตัวแปรตาม เคลียร์นะอ่า ส่วนอุณหภูมิที่ต่างกันถามว่าเรากำหนดได้ไหมอ่าความสามารถในการละลายของสารคืออะไรก็คือสมมุติว่าเอาเกลือมาแล้วกันง่ายๆเอาเกลือมาเนาะแล้วก็อ่าอันอันนี้เอาตามข้อนี้แล้วกันข้อนี้เขาน้ำตาลตัวตีข้อนี้เขาน้ำตาลเอาน้ำตาลมา ก็คือเอามาเท่ากันเอามาเท่ากันสิบช้อนแล้วกันอ่ะเอาน้ำตาลมาสิบช้อนละลายที่ศูนย์องศาศูนย์องศานะมันเป็นน้ำแข็งเนาะเอาที่สี่องศาสิบองศายี่สิบองศาหนึ่งร้อยองศานั่นคืออุณหภูมิที่ต่างกันใครเป็นคนกำหนดเอ่ย เราเป็นคนกำหนดเพราะเราอยากรู้ว่ามัน เป็นยังไง เออ เราอยากรู้ว่าผลที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นยังไง โอเคไหม เพราะฉะนั้นนี่คือตัวแปรต้นและตัวแปรตาม ไม่มีปัญหาเลย เจอในข้อสอบสังเกตดีๆ สังเกตดีๆนะ แล้วก็ทำข้อสอบให้เร็ว เรื่องนี้ไม่ยาก อ่านให้ดี ทำให้เร็ว ถ้าข้อสอบมันยาวมากนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตัวแปรต้นก็คืออุณหภูมิที่ต่างกัน อุณหภูมิที่ว่าเขาก็ควบคุมที่อุณหภูมิของน้ำ ตัวแปรตามก็คือความสามารถในการละลาย ซึ่ง ไอ้คำว่าความสามารถในการละลายเนี่ย มันวัดไม่ได้ค่ะ ตัวแปรตามต้องวัดค่าได้ หมายความว่าการเจริญเติบโตของต้นไม้อย่างเงี้ย วัดได้ไหม อะไรคือการเจริญเติบโตของต้นไม้ ความสูง โอเคป่ะ มันต้องวัดได้ การเจริญเติบโตของไก่อย่างเงี้ย สมมุติเอาไก่มาเลี้ยงด้วยอาหารที่ต่างกัน วัดยังไง ชั่งน้ำหนัก อะไรเงี้ย ตัวแปรตามคือต้องวัดค่าได้ ต้องวัดค่าได้ ในที่นี้คือปริมาณน้ำตาล ปริมาตรน้ำแน่นอนว่าต้องควบคุม ที่เหลือคือตัวแปรควบคุมเลย